ชื่นตาบานยิ้มย่องพองใส ก็กลายเป็นผู้ลุ่มหลงในกระแสเสียงทนตัว ประคับประคองจิตบ่เป็นเท่านี้ จิตบ่ปกติคันเขาสบประมาทเด้ เขาหุ้มห่อเด้ ศูนย์บ่ไงเกิดปฏิฆะเกิดหงุดหงิดเกิดรำคาญเกิดเดือดดาลเกิดเครียดแค้น นั่นมันสิเป็นไปเพื่อสินขาสินทะลุตัวกำปั้นบ่มีหูก็สิไปกระแทกข้างเขาตัวตัวตน เนี่ย ดู นั่น คันมาถึงจิตฐานวิปัสสนามันสิระวัง คันเฮาจิตบ่สูงเฮาก็เบิ่งออกดอกมันปลดเปลื้องบ่เป็น เขาว่ามายังสูนอยู่ฮอดทำในใจว่ากูสิบ่ลืมกูสิบ่ลืมเกิดว่ามันมาจากเตะปากกูคัก นี่ เรียกว่าอารมณ์ค้างนี่แล้ว เนื่องจากจิตบ่สูง วัดของเฮาชื่อว่าวัดสูงสะอาดสุดตัว อันสิ่งสิ่งมันสูงสูงมันบ่บ่มีอิหยังค้างมันไหลพรวดตกไปเรื่อยๆนะ จึงค่อยสะอาด อันนี้ยังเขาว่ามาแต่มันเข้าหูแล้วค้างคาเลย อืม วัดบ่เป็นแก้ไขบ่เป็น เพื่อนให้เห็นเอาคักๆได้เห็นซุมื้อนี้ บทสวดว่าปัจจุปันนันจายโยธัมมังตัทธาตัทธาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมมาโลมาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่งคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้น เนี่ย เฮาให้เห็น ห้ามบ่แม่นเอาตาเนื้อเห็น อารมณ์ที่เกิดขึ้นนี่ เอาตาสติเห็นผู้ใด เฮาจังค่อยสิปลดเปลื้องคันเห็นแล้ว คันเขาบอกมาเฮาสั่งบ่ชอบขี้หน้าบ่มันเว้า คันบ่ชอบเฮากลับมาเบิ่งเฮาวิธีปฏิบัติกรรมฐานของเฮามันสิเอาชนะเจ้าของบ่แม่นเอาชนะผู้อื่น มันสิแก้ไขเจ้าของคันปล่อยให้ความโกรธขังใจซั่นนั่นเพิ่นว่าจิตของเฮามันกักเก็บแล้วปล่อยผ่านบ่เป็น คันบ่คันแม่นสระเลี้ยงปลาก็ บ่เอาน้ำใหม่เขาจักเทื่อ น้ำเก่าเลยพาปลาเน่าเหม็นน้ำเก่าเลยพาปลาเกิดโรค จิตเฮาเก็บอารมณ์ก็คือกันนั่นล่ะ มันเป็นจังซั่น คันมาถึงพี่เพิ่นบ่ให้เก็บอารมณ์แต่ว่าให้ฟังได้เบิด คันฟังแล้วเพิ่นให้จัดการกับ อันอารมณ์เนี่ยอารมณ์เฮาต้องจัดการเด้เมื่อนี้ได้ฟังคำพูดบ่ไพเราะสนอโสดจนเฮาเกิดโกรธเกิดเกลียดเกิดเฉียดคุณเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว เฮา เฮาก็ต้องมาจัดการพี่แหละโอ้จิตกูบ่สูงเด้มันจะคอยบ่ปล่อยผ่าน อืม มันสิต่างเก่าเลยคันกูโกรธจังซี่กูสิเห็นนิพพานเลยนิพพานมันจะต้องสงบเย็นไหม พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยทิตาสันโตสุขตานุโพธโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานเนี่ยเห็นพระนิพพาน เห็นพระนิพพานเท่ากับหมายถึงชำระ ใจเป็นโอ้วันหนึ่งฟังเขาบ้าเกือบเตะปากมันเว้ยมันรอปิดสั่ง หวานคิดท่านเลยอ่อนตัวลงอารมณ์อ่อนตัวอารมณ์เบาบางจางคายจิตสงบเย็นเจสิจังค่อยแม่นเฮาแก่เป็นนิพพานก็เริ่มปรากฏกับเฮาแล้วเฮาเห็นเป็นประจักษ์เจสิเฮาจะค่อยเห็นนิพพานได้ดี หันตัว ระวัง ท่านผู้ใดบ่เข้าใจเรื่องจิตานุปัสสนาเนี่ยโอ้ยไปบ้านก็สิไปเหยียบกับระเบิดละฮะนี่ กับระเบิด ยังสมาสิมีอยู่บ้านกับระเบิดมันมีอยู่เขตเขมรพุ่นก็สิว่า อ้าวถั่วแก้วถั่วป่นก็สิเป็นกับระเบิดพวกแม่ใหญ่ คันไปบ้าน เห็นเด็กน้อยมันบ่ล้างถ้วยล้างซ้ำป้าโธ่ แม่สิไปใส่มาใส่คือยังสั่งดิบดี สี่คนหาคนมันก็บ่เป็นผู้หนึ่งเว้ย จะว่าถ้วยป่นถ้วยแก้วยังจับเกลือกังอยู่หมู่นี่แต่มือแม่ลงเฮือนพุ้นทีบ้านมันก็บ่ปัดมันก็บ่กวาดเนี่ยเห็นบ้านก็ ตาผู้ได้เหยียบระเบิดอะ ระเบิดลูกนี่แตกขาก็บ่ขาด ในร่างกายก็บ่เป็นบาดเป็นแผลเลือดบ่ตกยางบ่ออกหังเจ็บใจนะ มันบ่ได้ย่างใจสั่งแล้วสั่งอีกกว่าสิไปใส่มาใส่ มันเลยบ่เฮ็ดนำทำตามบ้านก็บ่ปัดบ่กวาดบ้านก็บ่เก็บบ่เมียนถ้วยซ้ำใส่อยู่ใส่กินแล้วก็บ่ล้าง ไปเห็นเกิดขัดเกิดเครื่องเกิดคุณของนี่ระเบิดเอาตาไปเหยียบระเบิดแล้วพวกเจ้าสูญแล้ว ปฏิบัติธรรมะก็เพื่อสิสงบระงับอารมณ์สูญอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอารมณ์อารมณ์เกลียดคุณเนี่ย เนี่ยปรารถนาสิ่งใดบ่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์มาว่ายัมปิช่างมาลาปฏิตัมปิทุกขังปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์เขาสวดอยู่นี่ มันจะสั่นนี่ระวังให้ดีอย่าไปเหยียบกับระเบิด พวกโยมแม่ ถั่วสร้างก็สิเป็นกับระเบิดเขาว่างจอบว่างเสียมตันทางน้องขึ้นเฮือนว่างซิวว่าง มีดจังสัน มันมาว่างเอียงจังสีมันสังบ่ อันเดียมแท้ ทางคนขึ้นคนลงตัวนี้ เมียนจังไดจังบ่เมียนให้ ปลอดภัย ห้าน้องมาแห้งๆมันเตะสิว่าจังไดนี่ขาสิบ่ขาดบ่ มีแต่แนวศูนย์คันเลียวเห็นแล้ว มาปฏิบัติธรรมะมาพอกความศูนย์ดิมาพอกพูนความศูนย์มาพอกพูนอารมณ์เน่าๆเหม็นๆดิ เฮ้ยขันสั่นกระบ่ต่างเก่าจะเทื่อละ อืม ปีรุ่นหอดเขาสิบ่ให้มา ว่าโดนจนม้าเห่าแล้วละบาดนี้ มันใกล้สิลงที่นี่ <laughs> พูดอะไร ว่าแล้วหมาเห่าแล้ววันนี้ ฮานี่ พวกแม่ใหญ่ก็สิบุกกันอยู่หันตลอดลอดฟัง เออธรรมะ ส่วนใดที่เฮาบ่เข้าใจส่วนใดที่เฮาบ่ได้รับความแจ่มกระจ่าง ก็พยายาม ให้ได้สมปรารถนา ให้ได้รู้ได้เห็นให้เข้าอกเข้าใจ อายุสิได้มั่นมั่นยิ่งยิ่งสิบ่ได้ตกนรกขุมอยู่ข้างเฮือนเฮา สิบ่ได้เหยียบกับระเบิด <laughs> ล่ะขอให้มีแต่ ความผาสุกเท่านั้นถ้าการรักษาสุขภาพกายรักษาสุขภาพใจ เขายังว่าอยู่อยู่ความอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจาเนี่ย มีหลายหม่องนี่ เอาละเนาะมื้อนี้พูดมากคุยมากกับนานพอสมควรอยู่ ไว้แต่ฟัง หลวงพ่ออื่นอีกต่อไปเดี๋ยววันหลัง คิดว่าพวกพ่อพวกแม่คงสิบ่ละความเพียรความพยายามให้บากบั่นให้ฝ่าฟันอุปสรรคนานาชนิดให้ลุล่วงถึงถึงฟังถึงฝากันทุกๆท่านเถิด